สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาดูเจ้าWave 110i ปี 2014 คันนี้นะครับ ก็ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับบิดไม่ขึ้นนะครับและเวลาเจอน้ำนะครับก็วูบๆดับๆนะครับ คล้ายๆเหมือนกับรถคาบูเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับช่างทีนได้แกะรื้อมาแล้วนะครับ สำหรับปั๊มตัวนี้ก่อนหน้านี้นะครับเช็คดูแล้วนะครับไม่ใช่ ลองดูแล้วนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับเช็คดูแล้วนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับไม่ใช่นะฮะ วัดแรงดันน้ำมันดูแล้วนะครับ แล้วก็หัวฉีดนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า หัวฉีดนะครับตัวนี้นะครับก็ แกะลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับ เอาของที่ร้านลองใส่ดูนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บิดวูบๆเหมือนเดิมนะครับ ทีลองสตาร์ทดูหน่อยสิ ทีนี้ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับต้องไล่หานะฮะ มีอาการจามด้วยนะครับนานๆจามทีนะครับหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับปลั๊กหัวเทียนก็เปลี่ยนดูแล้วนะครับเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราลองมาไล่หานะครับ ก็มืดฟ้ามัวดินมืดฟ้ามัวดินเหมือนกันนะครับวันนี้ เจอกับเจ้าWave 110i เจ้าปัญหานะครับวันนี้ เมื่อวานปั๊มติ๊กดูแล้วนะตาเนาะ
ดูแล้วครับเช็คดูแล้ว
หัวฉีดดูแล้วปลั๊กหัวเทียนลองแล้ว ปั๊มติ๊กลองเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ หัวฉีดลองเปลี่ยนแล้วไม่ใช่หัวเทียนเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ปลั๊กหัวเทียนเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ ทีนี้จะเปลี่ยนอะไรจะเช็คอะไร
ที่สายไฟทีนี้
สายไฟใช่ไหม
ครับ
ทีนี้จะมาดูระบบไฟนะครับ หรือเปล่าใช่ไหม ก็มีอย่างเดียวนะตาเนาะ
ก็ดู
ระบบน้ำมันดูแล้วนะครับไม่มีปัญหาทีนี้เราจะไล่ดูระบบไฟมั่งนะครับผม ขอเวลาสัก1 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเวลา1 ชั่วโมง ไม่ใช่1 ชั่วโมงนะครับปาไป3 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนะครับก็ไล่ ปั๊มติ๊กดูแล้วไม่ใช่ หัวฉีดดูแล้วไม่ใช่นะครับระบบน้ำมันนี่ไม่ใช่เลยนะฮะ วันนี้เราก็เลยไล่ระบบไฟนะครับ หัวเทียนลองแล้วไม่ใช่ปลั๊กหัวเทียนไม่ใช่ วันนี้ลองคอยดูแล้วนะครับไม่ใช่นี่นะฮะ คอยตัวนี้นะครับผมใส่แล้วไม่ใช่นะครับทีนี้ นี่มาถึงฟิวคอยเลยนะครับตัวนี้ ลองดูแล้วนะครับไม่ใช่นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับลองดูแล้วนะครับไม่ใช่ เนื่องจากว่าผมเอา ของตัวนี้นะครับไปลองดู พอดีมีรถคุณลูกค้า มา เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นก็เลยยืมตัวนี้มาลองดูนะครับพอดีเลย อ่ะทีนี้ ไล่ไปไล่มานะครับสุดท้ายนะครับก็มาเป็นเจ้า นี่นะครับกล่องปลดรอบนะฮะ นี่ อันนี้ตัวเดิมนะครับตัวเดิมตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม อันนี้ตัวใหม่นะครับผมใส่ เจ้ากล่องปลดรอบ 13,000 รอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ3 ชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่ากล่องมันเสียแบบนี้นะครับ ปกตินะครับถ้ากล่องมันเสียนะครับมันก็จะไม่มีไฟไปเลยนะฮะ แต่ตัวนี้มีไฟนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเร่ง ช้าช้าเรื่อยๆเรื่อยๆรถขี่ได้นะครับแต่ถ้าเร่งกระแทกนะครับรถจะวูบดับไปเลยนะครับและน้องเขาบอกว่าเจอน้ำมันก็จะดับ เจอน้ำนะครับผมว่าน่าจะเป็นกับเซ็นเซอร์นะครับเวลาเจอน้ำเจออะไรปุ๊บเหมือนกล่องมันตัดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสรุปนะครับเป็นกับกล่องตัวเดียวนี่เองนะฮะ อาการตอนแรกที่มาก็ บิดไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าค่อยๆบิดช้าๆมันจะขึ้น นะครับแต่ก็วิ่งได้ไม่ถึง100นะครับวิ่งได้ประมาณ 40-50 นะครับ ไปได้เรื่อยๆ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวนี้ตัวเดียว นี่ก็รอเจ้าของนะครับ อาการบิดไม่ขึ้น ต้องบิดช้าๆ ถึงรถจะขึ้นแต่ถ้าบิดกระแทกรถดับทันที เป็นกับตัวนี้นะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ